เพื่อนวันนี้นี่เมนูของเรานะครับน้องวัวนะครับ มีเพียนะครับนี่ต้นหอมผักชีลาวมะเขือผักคาด พริก จินดาแดงตะไคร้ใบชะพู ใบมะกรูดแห้ง หอมแดงกระเทียมนะครับ เมนู นานๆทีได้กินนะครับของหายากกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะครับไป เราไปเตรียมเครื่อง กันเลยครับ ไปต้มน้ำ ลวก หลังจากเราต้มเราก็ใส่ ต้มไว้รอแล้วก็มาตำเครื่องก่อนเลย นี่ครับ พริกกระเทียม ใส่ลงไป ตะไคร้ซอยใส่ลงไป ตำเลยครับ ก็ได้วัตถุดิบของเราแล้วเป็นที่เรียบร้อย นี่ครับ นี่แขกรับเชิญนะครับสบายนาง ว่ากันไปนี่เพียงเรา ไป ไปดูหม้อกัน โอ้หม้อของเราได้ เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราจะไปใส่วัตถุดิบกันเลยไป ใส่พริก กระเทียมตำลงไปเลย ลงไปเลย นี่ครับ ตามด้วย ข่า หอมแดงนี่ครับ อันนี้เอาไว้ก่อน ใบมะกรูด ตะไคร้ ใส่ลงไป ตามด้วยนี่เลยครับ ใส่ในก่อนก็ได้เด้อเพีย เอื้อกเข้าไป ตามด้วย ผักคาดของเรา ชีลาวลงไป ต้นหอม เดี๋ยวก็รวมกันเลยครับ ใส่ใบชะพู มะเขือเปราะซะหน่อยเนาะ พริกเข้าไป ใส่ลงไป รอยุบตัว แป๊บหนึ่งครับ กดกดซะหน่อยก่อน หอม นานๆจะได้กินทีนะครับ อ่อมน้องวัว นี่ครับ ทำกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆแล้วแต่เราจะชอบนะครับใส่ผักอะไรก็ได้ นี่ครับ ตาจะออกมาเป็นอย่างนี้ ก่อนเราก็ เพิ่มลงไปเลยครับ หนึ่งทัพพี นี่ครับ น้ำปลาร้าของเรา จะเค็มใส่น้ำปลาซะหน่อย เกลือเราใส่แล้วนะครับเราต้มใส่ไปแล้ว พี่ชูหนึ่งช้อนนะครับ ใส่ลงไปเลย ทำด้วย ผงพิเศษหน่อยนึง พอ นี่ครับ ที่ว่ารับเชิญมานี่ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ คนขี้เมาจะใส่นี่นะครับ สบายนางไปด้วย เพิ่มความกรุบกรับ ปรุงรสตามใจชอบเลยเด้อ ปัดโธ่ เป็นไรเป็นไร สีสัน นี่ครับ กับแก้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะครับ ไปพร้อมแล้ว เราได้ที่แล้ว นี่ครับ ถูกใจก็กดนิ้วโป้งให้หน่อยเด้อนี่ อ่อมน้องวัว ใส่แขกพิเศษก็ สบายนางครับ กับแก้มก็ได้ กับข้าวก็ดีอย่างไรก็ ชน อือหือ มาครับ มา อือหือ เข้าท่าครับ มาครับมาอย่าลืมนิ้วกดนิ้วโป้งให้กันเด้อ กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีครับ ไป มามา